บอร์ด ZK Wuxi Audio นะครับ ตัวนี้เป็น ZK เอช ที สองหนึ่ง นะครับผม ตัวนี้นะครับ เป็นแบบ สามจี นะครับ ตัว สามจี นะฮะ ก็จะมีเพิ่มมาก็คือเป็นตัวต่อจุดสับแยกนะครับผม นี่นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่มีตัว สองจี หนึ่งจี นะครับผม ตัว สองจี ก็จะมีจุดต่อปีใหม่มาให้นะครับ ส่วนตัว หนึ่งจี นะครับผมไม่มีอะไรมาให้เลยนะครับผม นอกจากต่อลำโพงแล้วฟังเลยนะครับ อย่าเสียใจไปนะครับ วันนี้ผมจะมาโฟกัสถึงจุดต่อสับแยกนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะต่อบอร์ดแยกนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นนี่นะครับบอร์ดนี่นะครับผม ตัวนี้บอร์ดขับอ่าบอร์ดขับสับแยกนะครับผม เดี๋ยวมาดูว่ามันมีวิธีการต่อยังไงนะครับสำหรับตัวที่มีจุดต่อและตัวที่ไม่มีจุดต่อนะครับผม โอเคนะครับ ไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ ครูพักลักจำ by PingPong นะครับผม กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับจุดต่อบอร์ดแยกขับซับบูฟเฟอร์นะครับผม ของตัวบอร์ดลำโพงแอมป์จิ๋วของเรานะครับ ก็ในที่นี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาดูยกตัวอย่างเนาะก็คือจุดต่อนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ต่อให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ แต่ว่ามาบอกนะครับผมสำหรับตัว เอช ที สองหนึ่ง นะครับผมถ้าเป็น เอช ที สองหนึ่ง ตัวเก่าเนี่ยมันจะไม่มีจุดนี้เลยนะครับผมทั้งจุดต่อปีใหม่นะครับผมหรือว่าที่เราเรียกว่า หนึ่งจี นะครับผมตัวนี้ก็ไม่มีนะครับแล้วก็จุดตัวนี้ไม่มีตัว สองจี ก็จะมีตัวนี้มาให้นะครับผมก็คือจุดต่อปีใหม่นะครับ M in M out นะครับผมแล้วก็ตัว สามจี นะครับก็คือตัวนี้นะครับผมก็มีทั้งจุดต่อปรีไมค์นะครับแล้วก็จุดต่อซับแยกนะครับผมมาให้นะครับผมก็คือง่ายได้และสะดวกต่อการอ่า connect สายมากเลยนะครับก็คือที่เราซื้อมานะครับก็จะเป็นบอร์ดแยกต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับเขาก็จะมีตัวนี้มาให้เนาะนี่นะฮะก็เวลาต่อก็คือเอาตัวสายชิวนะครับผม connecting นะครับมาต่อได้เลยนะครับผมนี่นะฮะก็สามารถต่อแล้วก็เราก็เร่ง volume เบสนะครับผมที่บอร์ดหลักได้เลยนะครับผมมันก็จะสั่งการให้บอร์ดนี้นะครับไปขับขยายทำงานนะครับแรงจ่ายไฟเข้านะครับผมก็มาต่อที่จุดนี้นะครับผมรับไฟถึง ห้าสิบ โวลต์เลยนะครับตั้งแต่ สิบเอ็ด สิบแปด โวลต์ถึง ห้าสิบ โวลต์เลยนะครับตัวนี้นะฮะก็คือมี Channel ของเบสมีซ้ายขวาเลยนะครับเหมาะสำหรับตู้ที่ทำเป็นซับคู่นะครับผมตัวนี้นะครับตัวนี้ผมใช้เป็น ZK สามศูนย์ศูนย์สอง นะครับผมตัวนี้นะฮะก็คือข้างละสามร้อยวัตต์นั่นเองนะครับโอเคนะฮะก็ถ้าใครอยากให้มันขับแรงๆก็ปล่อยแรงจ่ายไฟให้มันเยอะๆนะครับผมสูงๆเข้าไว้นะครับเนาะแนะนำเป็นแบตตรงๆนะครับผมหรือว่า switching ตรงๆแรงๆนะครับโอเคนะครับผมก็อันนี้ไม่ใช่สาระสำคัญนะครับเดี๋ยวเราจะมาโฟกัสที่ บอร์ดที่มันไม่มีนะครับผมไม่มีจุดต่อนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามา สืบหากันนะครับว่าไอ้เจ้าบอร์ดตัวนี้นะครับ เขาต่อจุดสับแยกมาจากไหนนะครับผมโอเคนะครับอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะขอซูมไปใกล้ๆนะครับผมเราไปหาความจริงครับว่าเขาต่อมาจากจุดไหนนะครับผมโอเคครับผมไปกันครับโอเคนะครับตอนนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาหากันนะครับผมว่า ไอ้จุดที่เขา ที่เขาต่อมานะครับผมที่เขาทำการต่อมาเนี่ย มี R มี G มี L เนี่ยครับผม R ก็คือขวา G ก็คือกราวนะครับแล้วก็ L ก็คือซ้ายนะครับผมเขาต่อมาจากไหนนะครับก็คือเขาต่อมานะฮะ ดูนะครับผมวิ่งมานี่นะครับ กาวนี่คือข้องกาวอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวลองลองวัดนะครับก็เทียบกาวนะครับผมมันจะดังนะฮะเดี๋ยวผมใช้วัดติดนะครับผมในการเทสนะครับผมถ้ามีเสียงก็แสดงว่าถึงกันเนาะ กาวก็คือต่อกาวเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับอันนี้คือกาวทั่วไปนะครับผมตรงไหนก็ได้นะครับ ส่วน L กับ R นะครับผมเข้าต่อมาจากไหนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เราไล่ฝั่ง L ก่อนนะครับผมฝั่ง L นะฮะ ไล่วงจรนะครับผมไล่วงจรเขาจะวิ่งมานี่นะครับ ฟึบมาผ่าน C ตัวนี้ C ตัวนี้ชื่อว่าตัว C สี่สิบสอง นะครับผมตัวนี้นะฮะ C สี่สิบสอง นะครับ เดี๋ยวดูนะฮะแตะข้างนี้นะครับ แล้วก็แตะข้างนี้ครับ อ่าถึงกันเนาะ ต่อไปครับผมอีกฝั่งหนึ่งครับอีกฝั่งหนึ่งของ C ตรงนี้นะครับวิ่งไปไหนครับ วิ่งมาเข้าที่ อาร์ แปดสิบเก้า นะครับผม นี่นะฮะ วิ่งมาเข้าที่ อาร์ แปดสิบเก้า นะครับมาพิสูจน์ครับผม อ่าดังนะครับแล้วจาก อาร์ แปดสิบเก้า ครับผมวิ่งไปไหนนะครับ อาร์ แปดสิบเก้า นะครับผมดูแลวงจรนะฮะ จาก อาร์ แปดสิบเก้า นะครับเขาก็จะวิ่งมาปึ๊บ เข้ามาที่ตรง สี่ เก้าสิบ ตรงนี้นะครับ แต่เป็นฝั่งขาฝั่งนี้นะฮะฝั่งขาฝั่งนี้ซึ่งขาฝั่งนี้มันจะต่ออยู่กับนี่นะครับผม อาร์ สี่สิบสอง นะครับผมตัวนี้นะฮะ อาร์ สี่สิบสอง ตัวนี้นะครับ ก็จิ้มเลยครับปึ๊บ แล้วก็ อ่าจิ้มตรง R อาร์ แปดเก้า นะครับ อ่าถึงกันเห็นไหมครับมันถึงกันนะครับผม ก็คือมันจะต่อมาจากขา ที่สองนะครับผมของ op amp นะครับผมตรงนี้นะฮะก็คือเขาต่อมาจากขา op amp ขาที่สองนั่นเองนะครับจุดจุดที่มาของมันนะครับ นี่นะฮะ อ่าเห็นไหมครับขา op amp นะครับผม ขาที่สองนะครับ อ่าโอเคครับผมเรารู้แล้วเนาะว่าฝั่ง L นะครับผมมันวิ่งไปไหนนะครับผม ฝั่ง R ล่ะฝั่ง R นะครับผม R เนี่ยมันจะต่อมาที่ C สี่สิบสี่ ตัวนี้นะครับ ดูนะครับวัดดูครับ อ่าโอเคครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งของ C นะครับจะวิ่งไปไหนครับผม วิ่งมาที่ตัว อาร์ เก้าสิบ ตรงนี้นะครับผม อ่า ดังแล้วนะฮะ มาที่วิ่งที่ อาร์ เก้าสิบ นะครับ แล้ว อาร์ เก้าสิบ อีกฝั่งหนึ่งต่อที่ไหนครับ อ้าว ไม่มีจุดต่อนะครับผม เห็นไหมฮะ ลายวงจรมันสิ้นสุดอยู่แค่นั้นนะครับผม เห็นไหมครับ เนี่ยไม่มีลายวงจรเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมลองจิ้มตรงนี้ดูนะครับ อ้าว มันถึงกันนะครับผม สองขานี้ถึงกันครับ แสดงว่า แสดงว่ามันออกมาจากขานี้นะครับผม ขาที่สองนะครับ ออกมาแล้วก็วิ่งมานะครับ แล้วก็มาแตกขยายที่สองตัวนี้นะครับผม ไปเป็น L กับ R นะครับผม เนาะ สัญญาณมันออกเป็นโมโน แล้วก็เขาจะทำเป็นสเตอริโอทีหลังนะครับผม ดูนะฮะ ก็คือเดี๋ยววาดภาพให้ดูนะครับ ก็คือจากตัว op amp นะครับผม op amp นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ อันนี้คือขาที่หนึ่งนะครับผม ตัวนี้คือขาที่สี่นะครับ อันนี้ก็คือสอง สามนะครับ เข้าต่อแบบนี้นะครับ วิ่งมานะครับผม ปึ๊บ แล้วก็มาเข้าที่ R สองตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ นี่นะฮะ เอาแบบเอามองให้เห็นภาพเลยเนาะ มองให้เห็นภาพนะครับ ออกมาขาแบบนี้นะครับผม ก็คือที่ อาร์ แปดสิบเก้า กับ อาร์ เก้าสิบ นะครับ แล้วก็ไปเข้าอีกทีนึงก็คือที่ตัว C นะครับผม เนี่ยนะครับ C สี่สิบสอง กับ สี่สิบสี่ นะครับผม C สี่สิบสี่ กับ C สี่สิบสอง นะครับผม แล้วเราก็เอาไปต่อเข้าขานะครับผม ขา R ไอ้ขานี้ต่อขา L ส่วนกราวนะครับผม กราวเนี่ยเขาก็ไปต่อตรงไหนก็ได้นะคนที่เป็นจุดกราวนะครับ นะเห็นไหมครับ ก็คือเขาจะต่อแบบนี้นะครับผม เราก็สามารถไป adapt adapt ใช้กับไอตัวที่ไม่มี อ่า ไม่มีซับแยกได้นะครับผม ก็คือต่อแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะฮะ ก็ส่วนใหญ่นะครับผมที่เราต่อแบบนี้ก็คือ อีกอย่างนึงก็คือนะครับ ที่เราต่อกันมันณปัจจุบันนะครับผม ถ้าเราไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้มันต่อไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันอีกขาหนึ่งก็คือที่ขา อ่า ขาเจ็ดนะครับผม ขาเจ็ดของ ของตัว op amp นะครับผม ตัวนี้นะฮะ สี่นี่ครับ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปดนะครับผม ขาที่สี่นี่คือขากาวนะครับ เนาะ โอเคนะครับผม อย่างนั้นเดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับผมว่าถ้าเราไม่มีไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ แบบนี้นะฮะ แบบนี้นะครับผม เราจะไปทำการเอาต่อยังไงนะครับผม เนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปจำกันนะครับผมว่าตัวนี้นะครับ เข้าใช้ R นะครับผม ค่าอยู่ที่ สี่เจ็ดสอง นะครับผม สี่เจ็ดสอง ก็น่าจะเป็นประมาณ สี่จุดเจ็ด นะครับผม หรือไม่ก็ สี่ร้อยเจ็ดสิบ โอห์มนี่นะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับผม สี่เจ็ด ถ้าใครอ่าน R ออกก็เอาไปอ่าน เอาไปคีย์ค่าแล้วก็เอามาซื้อมาใช้งานนะครับ โอเคนะครับผม เพราะฉะนั้น ผมจะลอง อ่า ผมจะมาทายให้ดูครับว่า ถ้าบอร์ดของเรานะครับ ไม่มีจุดต่อแบบนี้นะครับผม นี่นะฮะ ไม่มีจุดต่ออย่างนี้นะครับผม เห็นไหมครับ จุดต่อตรงนี้ไม่มีนะครับ ก็คือเขาจะต่อมาจาก ค่า R อ่า ค่า op amp ตัวนี้นะครับผม ค่านี้นะครับ ค่าที่สองนี้นะครับ วิ่งผ่านนี้มานะครับผม ก็คือเดี๋ยวเราต้องมาจำค่าที่ อาร์ สี่สิบสอง ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็อีกค่าหนึ่งนะครับผม เราสามารถ อ่า เราสามารถทำการจำมาจากค่า R ตรงนี้ แล้วก็แยกเป็นสองสายเป็น แอล อาร์ เลยนะครับผม ถ้าทำตามเขานะครับ ก็คือออกมาแล้วก็เป็น แอล อาร์ แบบนี้นะครับผม เนาะ ผ่าน R หนึ่งตัวนะครับผม นี่นะฮะ R หนึ่งตัวที่เป็น L R หนึ่งตัวที่เป็น R นะครับ โอเคครับผม อ่า ต่อไปนะครับ อันนี้คือบอร์ดสาธิตหลักนะครับผม ที่ผมเอามาทำนะครับ ก็คือ ถ้าเราไม่มีจุดต่อ อ่า ซับแยกนะครับผม สำหรับตัวนี้เป็นบอร์ด ที บี สองหนึ่ง นะครับ ซึ่งวงจรมันเหมือนกันเลยนะครับผม สำหรับ ที บี สองหนึ่ง กับ เอช ดี สองหนึ่ง นะครับ นี่นะฮะ ชุดวงจรตรงนี้นะครับ มันเหมือนกันเลยนะครับผม มันต่อเหมือนกันอยู่นะครับ ผมก็เลยยกตัวอย่างแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ วิธีการต่อนะครับผม เราก็เอา อ่า ค่าใดค่าหนึ่งนะครับ เป็น L เป็น R ก็ได้นะครับผม เราไม่ต้องฟิกนะฮะ ไปต่อนี่นะครับผม ฝั่งทางนี้นะครับ ก็คือสัญญาณออกจาก op amp นะครับผม ฝั่ง อ่า ขาที่สองนะครับผม นี่นะฮะ ขาที่สองนะครับ มาผ่าน R เนาะ มาผ่าน R แล้วก็ต่อนี่นะครับผม ออกไปใช้งานนะครับ หนึ่งขานะครับ ส่วนอีกขาหนึ่งนะครับผม ก็คือผมเราจะต่อที่ขาที่เจ็ดตรงนี้นะครับผม ขานี้นะฮะ ผ่าน R มานะครับ อาร์ สี่สิบห้า นะครับผม แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราก็ต่อสายออกไปใช้งานเป็นฝั่ง L นะครับผม L หรือ R นะครับผม แล้วแต่เรานะครับ อ่า นี่นะฮะ ก็คือ ต่อจาก ก็คือต่อจาก อาร์ สี่สิบสอง แล้วก็ อาร์ สี่สิบห้า นี่นะครับ ส่วนกาวนะครับผม กาวเราสามารถต่อตรงนี้ก็ได้ หรือว่าต่อขาที่สี่ของ op amp ก็ได้นะครับผม ก็คือเป็นจุดกาวนะครับ เราก็จะได้สายมาเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็เอาไว้ไปต่อกับ บอร์ดซับแยกนะครับผม นี่นะฮะ นี่นะครับผม เราจะได้ต่อแบบนี้ได้นะครับผม แล้วก็เอาไปเปิดใช้งานนะครับ ทำไมเราถึงต่อ อ่า ที่ฝั่ง ฝั่ง R ฝั่งนี้นะครับ ก็คือเราจะต้องทำการ อ่า จำกัดกระแส จำกัดสัญญาณนะครับผม ไม่ให้มันปล่อยไปเยอะเกินนะครับผม ให้มันแบ่งสัญญาณให้พอดีพอดีนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่านะครับ ถ้าถูกถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่คือต้องมี R ก้อนหนึ่งตัวนะครับ ถ้าเราไม่มี อ่า ตัวนี้นะครับ ก็คือ เราสามารถต่อสายตัวนี้ออกมานะครับผม นี่นะครับ ที่ขาที่สองนะครับผม ออกมาปุ๊บ แล้วก็แยกเป็นสองสาย อย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วเราก็แยกเป็นสองสาย อ่า นี่นะฮะ นี่นะครับผมก็คือจาก op amp นะครับขาที่สองนะครับผมก็วิ่งออกมาปุ๊บแยกผสมสายแล้วเราก็ไปซื้อ R อ่าตั้งห่างนะครับผมมาใส่นะครับ R ตั้งหากสองสองตัวนะครับผมมาใส่นะครับแล้วก็ต่อสายสองสายนี้นะครับ ออกไปใช้งานนะครับผม โอเคไหมครับ อ่า นี่เรามาแกะวงจรกันนะครับผมโอเคนะครับผมลองลองเอาไปทำดูกันนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีจุดต่อ sub แยกนะครับผมของบอร์ดนะครับผม วันนี้ผมก็มาทำให้ดูแล้วเนาะก็ เพื่อคลายข้อสงสัยนะครับแล้วก็ใครๆที่อยากมีนะครับผมจุดต่อ sub เพื่อเอาไปพ่วงบอร์ด sub ที่เอาเอาไปขับให้แรงๆขึ้นนะครับ โอเคผมสำหรับวันนี้ผมก็มีประมาณนี้นะครับหวังว่าข้อมูลที่ผมให้ไปนะครับจะเป็นประโยชน์นะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมขอให้สนุกกับงาน ดี ไอ วาย ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ